สวัสดีจ้า <laughs> วันนี้ชวนทุกคนนะคะ มาดูกัน ทำมีดทาง <laughs> มีดนะคะทุกคน แต่ ทำแบบน้องก็ไม่เคยเห็น แต่ข้างๆบ้านของน้องเองนะคะ จะแบบเขาจะต่อยต๊อกต๊อกเต๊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 กต๊อกต๊อกนะคะ เราจะมาดูกันทุกคน การทำมีดกว่าจะได้หนึ่งเล่มเนาะ หนึ่งเทนเนาะนั่นแหละ นะคะ เรามาดูกันทุกคน ไปดูพร้อมกันเลยนะคะ โอเคไปค่ะ เขาทำแบบไหน นะคะ โอ้ my god โอ้โห ถ้าแบบทำมีดก็ทางข้างในก็จะมีมีด มีอะไร นี่เขาเรียกว่าอะไรนี่ อันนี้ทางนี้เขาเรียกว่าตามเม็ด นะ นี่นะ โอ้โห ทำมีดอุ้ยเสีย เฮ็ดมาหลายๆปีนี่
โอ้10 ปีไป
10 ปีป่ายย่า โอ้10 ปี10 ปีกว่าเอง นะคะ ที่ทำมีดมานะคะ ไปเรียนครูมาจากไหน
เฮ็ดไปเร็ว
นั่นต่อเฮ็ดได้แหละเป็นมีดแกกะ
เฮ้ย เฮ้ยหมอมาเลย
<laughs> ทำไปเรื่อยๆก็เปลี่ยนนะคะทุกคน เอาเรียกไอ้ก่อมาเฮ็ดกันน่ะเนาะ
อืม
เอามันเอีย
เออรักสี
อ๋อ
ทุบทำเอง
อ๋อถ้าเรียกจีไอ้ก่อมาปาดอ่ะมา
เออปาดได้
ปาดไอ้ก่อเอามาเป็น ป่งบิด
อืมเล่นเอง
มาเป็นรูปร่างบิด
เนี่ย เออเมื่อนี่ก็ปาดได้
ทำเหมือนรูปร่างบิด อ๋อ มาทำเหมือนรูปร่างมีดแบบนี้แล้วก็ทุบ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 แล้วตอนนี้ใส่ไฟนะทุกคน อันนี้เครื่องเป่าโบราณ ดูอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆหุ้ยแรง ร้อนมากเลยนะคะ ใช้เวลาหลายวันเฮ็ดใจไรหนึ่งอันนะ
อย่างวัน
หนึ่งวันกี่หรอ ไรเทียนหนึ่งวันนะ
วันเทียน
อ๋อหนึ่งวันนะคะใช้เวลาหนึ่งวันได้หนึ่งอันนะคะ หนึ่งเล่ม เนาะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมหนึ่งเล่มเหรอเขาเรียกว่าหนึ่งเล่มเหรอ เฮ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่งเทนเขาเรียกครั้งนี้นะหนึ่งวันใช้เวลาหนึ่งวันนะ โอ้โห ทำมา10 ปีเลยทุกคน แบบนี้เลยทำแบบนี้ทั้งวันทั้งวันนะคะ นี่เดี๋ยวมันดูแดงแดงแดงขึ้นมาก็เอามาทุบดึกตึกทึกทึกตึกตึก คนเท่า โอ้ไฟแรงละ ออกมาทุบได้แล้ว <laughs> ดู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 ทุกคน อึ้งทึ่งเสียว ที่ อ๋ออ๋อเอาเข้าไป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  มันเสียนออกแล้วเนี่ย ถ้าแบบแผ่นหยุดแดงก็ ทำต่อแบบนี้เลยนะ นี่ไพ่มาเฮ็ดนี่ ของไพ่ เฮ็ดขาย
มันเมย์ก็
เป็นว่ามีกันเหรอ นี่เขามาซ่อม <laughs> นะ เฮ็ดมีดจะเดียวเลยอะ
เออ สวยยัก
อ๋อ ทำมีดแล้วก็แบบอันเนี้ยถ้าเหมือน เหล็กเนี้ยมาต่อกันแบบนี้นะกับเหล็ก มาต่อกัน ซ้ำเถียนเนี่ยค่ะหือ
อย่างนี้ยังมึน
ถ้าเฮ็ดกำเดียวนี่หมื่นเนาะ
อืม
อ๋อถ้าทำขายแบบนี้นี่10,000 จาดนะคะ10,000 จาดก็ประมาณ200กว่านะทุกคน200 กว่านี่คือ โอ้กว่าจะเสร็จนะทุกคน คือแบบกว่ามันจะคมแบบเนี้ย มันก็ต้องแบบทุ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 บทั้งวันนะโหยแก่ยังแบบ ยังแข็งแรงดีนะทุกคน นี่เห็น ข้างๆก็เป็นเหล็กหมดเลย นี่ก็จะเป็นอาชีพของ คนข้างๆบ้านน้องเองนะคะ อาชีพการงาน คนแก่นะคะ นี่ออกมาอีกแล้วโหอึ้งทึ่งเสียวจริงๆค่ะ อึ้งอึ้งอึ้ง ทึ่งทึ่ง นี่ดับแล้ว เฮ้ยสนุกจังเลยเหมือนดูหนังเลย <laughs> เหมือน นี่เห็นไหม กว่าจะเป็นมีดนะ กว่าจะออกมาเป็นมีดนะทุกคน ยากลำบากแค่ไหนนะคะ นี่ทำเองลุย มือทำเองนะคะ นี่คือ เครื่องสีข้าว นั่นเองนะคะ เครื่องปั่นข้าวนะ ทำ โอ้โอ้โอ้อ่า <laughs> โอเค เออทำต่อตึมตึมตึม ต้องดูแบบมันตรงหรือยังแบบนี้นะ เออ ตึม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  <laughs> ใส่ดนตรีไปด้วยตึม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  เฮ้ย <laughs> หนาว
เดี๋ยวอ่ะ
ยาวอ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่ต้องดู
จับจุด
หลับทั้งนั้นกะ
จับไปจุด
อ๋อ เสร็จเรียบร้อยนะคะ นี่คือ คนที่เคยไปทำงานที่ในเมืองไทยนะคะ ก่อสร้างนะคะมาก่อสร้างที่บ้านกวางนะทุกคน ดูสิ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จะเป็นห้องนอนนะทุกคน
มันเฉยมาจุ่มห้องหลวงเนี่ย
มัน นี่ สั่ง
จุ่มหลวงฮะเราขันถึงนะพวกเรา
ในเมืองไทยเลยตึงตีนี้แตกต่างกันอยู่วะเนาะ
ถามอะไร
แตกต่าง
นี่ แบบมืดเราจะมาถามช่างที่เคยไปอยู่เมืองไทยมาตั้งนานนะคะนี่จะกลับบ้าน
สวัสดี
เสร็จแล้วงานเสร็จแล้ววันนี้เสร็จแล้ว
งานเสร็จแล้วนะคะคือ
งานเสร็จแล้ววันนี้
ถ้าเหมือนเมืองไทยนี่จะรับเหมาอะรับเป็นรายวันนะ
เออมันมีเป็น บางคนเนาะบางคนก็ชอบแบบเหมา
อ๋อ
บางคนก็ชอบแบบรางวัล
ราคามันเท่ากันไหมระหว่างเมืองไทยกับที่นี่
เท่ากันเท่ากันเท่ากัน เออเท่ากันราคาเท่ากัน
อ๋อเท่ากัน ถ้า
ราคาเท่ากัน
มันแตกต่างที่เงินไทยกับเงินจัด
อืม
นะคะ
แล้วก็เงินจัดก็มัน ตัว4,000พม่า
4,000
หนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ด
หนึ่งวัน นี่ไม่ดูละ
หนึ่งเม็ด
<laughs> ค่ะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่จะเป็นบ้านเล็กๆ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ววันนี้เสร็จ
<laughs> เสร็จแล้วนะคะ ส่วนที่ห้องของน้องก็เป็นช่างคนนี้ทำเลยทุกคนโอเค ระหว่างตอนนี้เราก็จะไปอีกที่หนึ่งนะคะ ในหมู่บ้าน ก็เป็นแบบนี้แหละต้องเดินรอบๆหมู่บ้านแล้วก็ถ่ายนี่ถ่ายโน่นถ่ายโน่นถ่ายนี่ <laughs> ให้พี่ๆ FC ทุกคนได้ดูกันนะ ตอนนี้ก็
มันเรื่องมือหน่อย
ขอ
ฮะ
มันที่เรื่องมือ
จ้า
ไปต่อเลยดีกว่าโอเค
มันที่ซ้ำมือคนที่นั่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาตรงนี้เลยนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ